สวัสดีครับ นี่คือ TV 360 องศากับผมธนินวัฒน์พัฒนาวิรคุณครับ วันนี้ครับเราจะเกาะติดกันต่อนะครับ พื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศแปรปรวนอาจถึงขั้นพายุฤดูร้อนและลูกเห็บตกในค่ำคืนนี้ครับ หลังจากวันนี้มีโอกาสที่เป็นวันที่พีคสุด หรือวันที่แรงสุดสำหรับสภาพอากาศที่แปรปรวนในรอบนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าฝนกลางฤดูร้อนนั้นเป็นเรื่องปกติธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้ครับ โดยเฉพาะเมื่อดูจากกราฟิกข้อมูลอากาศครอบครัว3ตอนนี้ปัจจัยสภาพอากาศกำลังรุมเร้าเข้ามาในประเทศไทยก็คือ ตอนบนนะครับก็คือเรื่องของความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นสัญลักษณ์สีฟ้าเนี่ยครับที่มาจากจีนและความเย็นจากคลื่นกระแสลมตะวันตกจากเมียนมากำลังเข้ามานะครับขณะที่ความร้อนก็มีสะสมมากขึ้นมากขึ้นอยู่ในประเทศไทยตอนบนนะครับและข้างล่างก็มีเรื่องของความชื้นจากลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเติมเข้ามาไม่หยุดครับจึงทำให้เกิดสภาพอากาศปั่นป่วนเป็นพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงจนถึงขั้นพายุฤดูร้อนได้ในช่วงนี้ อย่างตอนนี้ครับภาพกราฟิกดาวเทียมล่าสุดของ TV 360 องศาก่อน 5 โมงเย็นนะครับตรวจพบว่ากลุ่มเมฆที่มีศักยภาพเป็นฝนนั้นก่อตัวจากภาคอีสานเชื่อมเข้าไปในบริเวณภาคเหนือตอนล่างกลางตอนบน และกำลังลุกต่อเข้าไปในบริเวณภาคเหนือตอนบนมากขึ้นนะครับส่วนอีกกลุ่มนั้นอยู่ทางภาคตะวันออกต่อเนื่องอยู่ในบริเวณภาคกลางตอนล่าง กลุ่มนี้มีผลงานชัดเจนคนกรุงเทพฝั่งตะวันออก และตอนใต้โดนฝนหนักน้ำท่วมหลายจุดเมื่อตอนบ่ายโมงที่ผ่านมาแล้วนะครับสำหรับจุดที่น่าเฝ้าจับตาเป็นพิเศษคืนนี้ จึงเป็นบริเวณภาคเหนือตอนบน เพราะว่ายังไม่ค่อยโดนพายุฤดูร้อนเล่นงานแบบคนตอนล่างเท่าไหร่นักนะครับมาดูโมเดลพยากรณ์ฝนในเวลา 18 นาฬิกาหรืออีกประมาณ 1 ชั่วโมงข้างหน้าของ TV 360 องศานะครับเพราะว่าบริเวณตากแม่ฮ่องสอนลำพูนลำปางเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านครับคือบริเวณกลุ่มแรกที่ท่านจะเสี่ยงฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงก่อนเพื่อนในประมาณ 1 ชั่วโมงข้างหน้านี้ ซึ่งตอนนี้ก็มีฝนแล้วนะครับอยู่บริเวณเชียงใหม่ลำปางแล้วก็ทางด้านพะเยาเนี่ยครับโดยเฉพาะชาวตากแม่ฮ่องสอนลำพูนครับคือบริเวณที่ท่านมีความเสี่ยงเจอกับความแรงของพายุฤดูร้อนมากที่สุดกว่าเพื่อนเลยนะครับจากนั้นฝนจะค่อยๆเคลื่อนไปทางตะวันออกเฉียงเหนือครับดูตามภาพเลยนะครับเกาะโซนเสี่ยงแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านในช่วงกลางดึกพอหลังเที่ยงคืนชาวลำปางเชียงรายพะเยาท่านเป็นกลุ่มเดียวที่จะพบกับความเสี่ยงฝนในช่วงเวลานั้นนะครับส่วนพรุ่งนี้เช้าความเสี่ยงฝนจะหมดไปรอรุ้นใหม่ก็คือช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้แต่ความแรงของฝนและลมนั้นจะลดลงกว่าช่วงค่ำวันนี้มากนะครับสำหรับบริเวณอื่นแม้จะมีเมฆที่มีศักยภาพเป็นฝนปกคลุมอยู่นะครับแต่ความเสี่ยงฝนและลมกระโชกแรงในค่ำคืนนี้ก็มีน้อยกว่าบริเวณภาคเหนือตอนบนมากนะครับนายเถลิงศักดิ์เพชรสุวรรณผู้เชี่ยวชาญด้านคุณภาพอากาศและเสียงกรมควบคุมมลพิษบอกว่าสภาพอากาศที่แปรปรวนในภาคเหนือได้ทำให้ปัญหาฝุ่นละอองในทุกจังหวัดลดลงครับจนอยู่ในเกณฑ์ปลอดภัยยกเว้นแค่ในที่แม่ฮ่องสอนที่เดียวคาดว่าคุณภาพอากาศ 10 จังหวัดภาคเหนือตอนบนนั้นจะดีไปจนถึงอย่างน้อยสิ้นเดือนนี้เลยนะครับ ปิดท้ายนะครับเรามาโฟกัสการดูภาพฝนกรุงเทพและปริมณฑลค่ำนี้ครับหลังจากทำผลงานกวนหนักคนกรุงเทพในช่วงบ่ายมาแล้วครับนี่คือภาพกรุงเทพด้านใต้ล่าสุดนะครับจากกล้อง Power Cam ยอดตึกมาลีนนท์ถนนพระราม 4 ฟ้าหลังฝนกรุงเทพในช่วงบ่ายทำให้ความร้อนลดลงไปมากนะครับอากาศสบายๆขึ้นมาทันทีครับอุณหภูมิล่าสุดอยู่ที่ 7.5 องศาเซลเซียสนะครับส่วนการตรวจสอบฝนคืนนี้ของคนกรุงเทพพบว่าความเสี่ยงฝนจะมีช่วงหัวค่ำเท่านั้นนะครับในกรุงเทพตะวันออกแถวหนองจอกคลองสามวามีนบุรีและลาดกระบังส่วนทางกรุงเทพตะวันตกก็แถวหนองแขมบางแคบางบอนภาษีเจริญส่วนหลังจากนี้ครับเราจะเห็นจากภาพนะครับว่าความเสี่ยงฝนจะหายไปหมดเลยทีเดียวนะครับ นี่คือการติดตาม TV 360 องศารู้มากกว่าข่าวพยากรณ์นะครับช่วงต่อไปน้องณัชชาจะชวนไปดูรายการข่าวต่อเนื่องจากเมื่อวานสวัสดีครับ